สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีโปรเน็ต ทรูมูฟ มาแจกกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเน็ตฟรีนะคะ มีทั้งแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ใครสนใจลองสมัครกันได้นะคะ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นดอกจัน 871 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวแรกนะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 320 MB เลยนะคะทุกคน และมีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 7161 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะเป็นโปรโทรฟรี 100 นาทีนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันเลยนะคะ เราไปดูตัวที่ 3 กันเลยค่ะ ตัวที่ 3 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 2236 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 500 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันค่ะ เราไปดูตัวที่ 4 กันเลยนะคะ ตัวที่ 4 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 8085 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 2 กิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะสำหรับใครสนใจสามารถลองสมัครกันได้นะคะ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่ 5 นะคะ ตัวที่ 5 นะคะจะเป็นดอกจัน 878 ดอกจัน 80336 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 100 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะคะ เราไปดูตัวที่ 6 กันเลยค่ะ ตัวที่ 6 นะคะ จะเป็นดอกจัน 878 ค่ะ ดอกจัน 0983 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 320 MB นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะคะ เราไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นตัวที่ 7 นะคะ ตัวที่ 7 นะคะ จะเป็นดอกจัน 878 ค่ะ ดอกจัน 979 สี่เหลี่ยมนะคะ โปรอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ 320 MB นะคะ และมีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันเหมือนกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้แจกครบกันไปแล้วนะคะสำหรับเน็ตฟรี 7 ตัวค่ะ สามารถลองสมัครกันได้นะคะ สมัครได้เป็นบางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะคะ เราจะมีมาอัปเดตแบบนี้ให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละ100เดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ